มแรงจนผมปลิว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าพัดลมสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง ไป อย่างแรกเลยคือทิศทางลมนะครับ ตัวนี้มันจะออกได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือตรงคอเราด้านข้าง เทียบกับตัวนี้ ตัวนี้จะออกได้สองด้านนะครับ โดยที่ด้านแรกเนี่ยจะเป็นด้านบน ตัวนี้เนี่ยมันจะออกทางด้านนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราดึงออกมาอย่างนี้ ก็พลิกขึ้น ดึงแล้วก็พลิกขึ้น เนี่ย มันจะออกทางด้านบนได้ด้วยครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ออกแล้วนะ มันจะออกน้อย ออกแต่ออกน้อย มันจะมาออกทางด้านนี้เป็นหลักครับ ในเรื่องของดีไซน์ผมว่าตัวเนี้ยดูทันสมัยแล้วก็ล้ำกว่านะครับ เทียบกับตัวนี้แล้วตัวนี้จะดูกลมๆไปหน่อยนึง ส่วนเรื่องความสะดวกสบายในการใส่ผมยกให้ตัวนี้นะครับ เพราะตัวเนี้ยมันจะอ้อมจากหัวอย่างนี้ได้เลย เราใส่อย่างนี้ได้เลย เทียบกับตัวนี้ ตัวเนี้ยเราจะอ้อมจากหัวอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันจะติดหัวถ้าเราหัวใหญ่ เราต้องอ้อมจากด้านหลังอย่างนี้ ซึ่งถามว่ามันเป็นประเด็นมากไหมก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดชอบเป็นแบบใส่สบายๆอ่ะ ตัวเนี้ยใส่ง่ายมาก มันกางออกได้ ตรงเนี้ยก็จะนุ่มๆ ปรับได้ไม่หัก ถ้าใครชอบแบบไหนผมทิ้งพิกัดให้ที่มุมซ้ายล่างนะครับ จิ้มได้เลย